ในช่วงราวๆสัปดาห์ที่ผ่านมาครับจนถึงณตอนนี้ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วครับในดีลของปีกทีมชาติบราซิลอย่างราฟินญาเนื่องจากณปัจจุบันครับมีการเปิดเผยว่าทางสิงโตน้ำเงินครามอย่างเชลซีทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพวกเขานั้นสามารถตกลงเรื่องค่าตัวราฟินญากับทางลีดยูไนเต็ดต้นสังกัดปัจจุบันของทางนักเตะได้อย่างลงตัวแล้วซึ่งนั่นเองก็จะทำให้เหลือเพียงแค่ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางนักเตะเท่านั้นอย่างไรก็ตามครับหากมองย้อนกลับไปในช่วงเดือนหรือไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้มีสองทีมที่ให้ความสนใจในตัวนักเตะหนึ่งครับก็คือทาง เอฟ ซี บาร์เซโลนาทีมยักษ์ใหญ่จากศึกลาลีกาสเปนณเวลานั้นพวกเขานั้นกลายเป็นทีมเต็งที่จะได้นักเตะไปร่วมทีมแล้วต่อมาเพียงไม่นานก็เป็นทางด้านของอาร์เซนอลกลายเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีเอี่ยวกับตัวนักเตะอย่างไรก็ตามในท้ายที่สุดทั้งสองทีมนั้นก็ดูจะเงียบลงไปแล้วก็ได้โผล่ชื่อทีมตัวละครลับขึ้นมาใหม่แน่นอนครับว่าทีมทีมนั้นก็คือเชลซีและวันนี้ทาง Kick Off จะพาทุกคนนั้นไปร่วมหาคำตอบกันครับว่าถ้าดีลของราฟินญาไม่มีอะไรผิดพลาดทำไมอยู่ๆทางเดอะบลูนั้นมาแซงในช่วงโค้งสุดท้ายในการปิดดีลนักเตะให้ทุกคนตาม Kick Off ไปรับฟังกันได้เลยครับ โดยอย่างที่ทราบกันดีถ้าหากพูดถึงในเรื่องของเหตุผลครับเพิ่งจะมีการยืนยันออกมาเพียงไม่นานครับว่าเชลซีนั้นพวกเขาเพิ่งจะเสียโรเมลูลูกากูกองหน้าตัวเป้ากลับไปให้กับทางอินเตอร์มิลานในสัญญายืมตัวซึ่งแน่นอนครับว่าถ้ามีตัวรุกออกไปก็จะไปต้องมีใครสักคนเข้ามาทดแทนอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าราฟินญานั้นเขาจะไม่ใช่สไตรเกอร์ตำแหน่งเดียวกับทางลูกากูแต่จากซีซั่นที่ผ่านมาก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วครับว่าราฟินญาน่าจะดีพอที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกเพราะถ้าหากนับจากสถิติในช่วงสองฤดูกาลที่เขาอยู่กับทางยุงทองครับในซีซั่นแรกนั่นก็คือซีซั่น สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ราฟินญาเขาลงสนามให้กับลีดไป สามสิบ เกมซัดได้ หก ประตูและทำอีก เก้า แอสซิสต์ส่วนซีซั่นล่าสุดเขาลงสนามให้กับลีดไปทั้งหมด สามสิบห้า เกมยิงรวมกันได้ สิบเอ็ด ประตูและทำอีก สาม แอสซิสต์แถมช่วยให้ลีดยูไนเต็ดรอดตกชั้นไปยังแชมเปี้ยนชิพได้อีกด้วยและจากผลงานส่วนตัวที่ยอดเยี่ยมของทางนักเตะครับในช่วงหลังๆทีมชาติบราซิลก็เลือกที่จะไว้วางใจเรียกตัวราฟินญาไปติดทัพเซเลเซาชุดใหญ่แล้วนั่นเองก็เหมือนจะเป็นสัญญาณบอกว่าเอลเลนโรดอาจจะเล็กไปแล้วสำหรับราฟินญาซึ่งทุกคนก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าซัมเมอร์นี้น่าจะเป็นซัมเมอร์สุดท้ายที่ราฟินญาจะอยู่กับลีดแล้วพอถึงช่วงเวลาดังกล่าวชื่อของ เอฟ ซี บาร์เซโลนาครับก็ถูกเสนอขึ้นมาว่านี่น่าจะเป็นสโมสรทีมเต็งที่จะได้ตัวราฟินญาไปร่วมทีมเพราะเนื่องจากตัวนักเตะมีความต้องการอยากย้ายไปบาร์เซโลนาและบาร์ซ่าก็เหมือนจะต้องการตัวนักเตะเช่นกันแต่จนแล้วจนรอดณปัจจุบันครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทางบาร์ซ่าไม่สามารถขยับตัวในซัมเมอร์นี้ได้แบบอิสระนั่นก็คือเรื่องเงินของพวกเขาเพราะดูเหมือนว่ายอดทีมจากแดนกระทิงดุทีมนี้ไม่สามารถสู้ค่าตัวของราฟินญาไหวแต่ก็อาจจะมีการรอดูสถานการณ์ของตัวนักเตะอย่างใกล้ชิดส่วนทางด้านของปืนใหญ่อย่างอาร์เซนอลครับทีมดังจากลอนดอนเหนือว่ากันว่าพวกเขาถูกปฏิเสธจากการเจรจาปากเปล่าไปแล้วแล้วหลังจากนั้นเพียงไม่นานครับจากข้อมูลแหล่งข่าวที่ถูกเปิดเผยออกมา โดยเฉพาะการการันตีจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับเชลซีนั้นได้บรรลุข้อตกลงค่าตัวของราฟินญาแล้วก็คาดว่าค่าตัวที่เชลซีจะจ่ายให้กับลีดน่าจะอยู่ที่ราวๆ หกสิบถึงหกสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งเงินจำนวนดังกล่าวครับก็เป็นการรวมโบนัสต่างๆไปแล้วนั่นจึงทำให้ณตอนนี้ครับเหลือเพียงแค่การเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวระหว่างสโมสรเชลซีกับราฟินญาและนี่ครับก็คือมหากาพย์ทั้งหมดเกี่ยวกับราฟินญาในที่สุดเขานั้นใกล้ที่จะลงเอยกับทางสิงโตน้ำมันครามกับเชลซีได้แล้วเชื่อได้ว่าอีกไม่นานครับแฟนบอลของเชลซีน่าจะได้ยินข่าวดีในเร็วๆนี้และทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างสามารถร่วมคอมเมนต์และพูดคุยไว้ใต้คลิปนี้กันได้เลยและสำหรับวันนี้ครับ Kick Off ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์รวมถึงกด Subscribe ให้กับพวกเรากันด้วยนะครับสวัสดีครับ